ทำหลัก4ล้านได้แล้วตอนนี้4ล้าน3ล้านได้ติดเบิ้ลเก่ง ยังสามารถ support เพื่อนได้ด้วยนะครับดีนะ ผมให้ว่าดีเลยจริง นี่ครับ defense ดีดเป็นหลัก 260,000 แล้ว แล้วก็อย่าลืมด้วยนะในระหว่างเดียวกันน่ะคือตัวมันเองอ่ะ support ให้ทีมได้ ทีมจะได้ ATK Defense เพิ่มอีก 20% แล้วก็คิบวก1โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้เรากลับมาในเกมของ Dragon Ball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ น่าจะมาทำการรีวิวตัวละครที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับชาว GB พอสมควร เพราะว่าต้องบอกว่าเอามาตัวละครตัวนี้เนี่ย มันเพิ่งมานะครับในเซิร์ฟเวอร์ Japan ตอนฉลอง 7 ปีที่ผ่านมานี่เอง คือถ้าตามปกติอ่ะมันควรจะเข้ามาใน 7 ปีนะเหมือนเซิร์ฟเวอร์ Japan เขาแต่อันเนี้ยมันเอาเข้ามาก่อนเลยนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมของวันไซย่า Day นะครับเป็นตัวฟรีฉลองไซย่า Day ปีนี้นั่นเอง ซึ่งก็มาแล้วก็ได้ EZA ในเวลาเดียวกันเลยนะ คือมาปุ๊บก็ได้ EZA เพิ่มเลยนะครับผม พร้อมกับเซิร์ฟเวอร์ Japan ไปเลยได้ EZA ทั้ง2เซิร์ฟนะครับ ส่วนเรื่องของความสามารถ skill ตัวละครตัวนี้หลัง EZA เนี่ยจะเป็นอย่างไรอะไรยังไงก็เดี๋ยวมาลองดูกัน มาลองวิเคราะห์เจาะจงกันเจาะลึกกันนะครับผมนะ ซึ่งผมก็ได้อัพมาแล้วเรียบร้อยนะครับ SA 25 ดาวลุงทุกอย่างนะครับผมฟาร์มต้องอัพเป็นขั้น LR ถึง 3 ครั้งอ่ะ LR ล่างต้น SA 10 ล่างปุ๋ยอีก 20 ล่างปุ๋ยตอน EZA อีก 5 ตัวอีกทีนึงนะครับผมคือแบบ <laughs> ฟาร์ม LR 3 ตัว แล้วเหรียญมันก็ฟาร์มค่อนข้างจะไม่ได้ว่าใช้เวลาในการฟาร์มเร็วด้วยนะ ก็คือเป็นแบบเป็นน้องๆ LR Prime Battle เลยก็ว่าได้อะmini LR Prime Battle เลยนะครับผม ซึ่งเรามาลองดูเริ่มจาก stat ต่างๆก่อนละกันนะครับ แบบอัพดาวลุงนะครับ อัพ 4 เส้นทาง HP 19,000นะครับ ATK 17,000 Defense 12,000นะครับผมถือว่าแบบ ผมให้อารมณ์ประมาณตัวละครโดคังเฟสตัวกาชา แต่ก็นั่นแหละครับ เข้าใจอยู่ว่าเป็น LR ตัวละครตัวฟรี stat ก็เลยอาจจะไม่ได้เวอร์วังมากนะครับผม ผู้นำนะครับนำให้กับทีม GT Hero แล้วก็ทีม World Tournament นะครับคิบวก3 HP ATK Defense บวก 120% ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้มีผู้นำ GT Hero เนี่ย คนกำลังเริ่มต้นเริ่มเล่นเนี่ยก็ฟาร์มตัวฟรีเนี่ยมานำให้กับทีม GT Hero ได้เหมือนกัน แต่ว่าจะนำไม่ได้เยอะเท่าไหร่อาจจะขัดใจใครหลายคนแต่ก็เล่นได้นะครับนะถ้าไม่ตายเล็กนะครับเป็นการ stack ATK นั่นเองแล้วก็ตี Colossal Damage แล้วก็สามารถ lower defense ได้ด้วย ส่วนท่าใหญ่ก็เป็นการ stack ATK เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการโจมตีกับ Mega Colossal พร้อมกับ lower ATK นะท่าเล็กเนี่ยเป็นการลดพลังป้องกันฝ่ายตรงข้าม ท่าใหญ่เป็นการลดพลังโจมตีฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ทั้งสองท่าเนี้ยท่าเล็กท่าใหญ่เนี่ยสามารถ stack ATK ได้เลยนะครับทั้งสองท่านี้นะฮะแล้วก็ทั้งสองท่านี่คือเป็นการโจมตีแบบหมัดด้วยแบบก็คือ melee attack นะเวลาไปเจอพวกศัตรูที่ว่าปันกันไม้ตายแบบคีบาสเนี่ยไอ้เจ้าคู่นี้คือไม่ได้มีปัญหาเลยเป็นการโจมตีแบบ melee attack นั่นเองนะครับความสามารถ passive นะครับผมนะ อย่างแรกจะมี ATK Defense ตั้งต้นให้ 100% นะครับแล้วก็จะบวก Defense เพิ่ม 10% ทุกครั้งนะที่ทำการโจมตีนะบวกสูงสุดถึง 70% ก็คือโจมตีครบ 7 รอบนั่นเองนะครับนะแล้วก็จะได้คีบวก 2 เพิ่มเติมนะครับเมื่อมันทำการเก็บบอลสีลุ้ง 1 ลูกก็คือถ้ามันอยากให้ได้ไม้ตายใหญ่เยอะๆอยากให้ได้คีเยอะๆเนี่ยพยายามหาบอลลุงให้ได้เก็บจะได้ไม้ตายง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็ต่อไปจะเป็นการ skill support ให้กับเพื่อนนะครับที่ติดใน cat ของ GD Hero แล้วก็ World Tournament เป็นการ support แบบบวกคี1คีแล้วก็ ATK Defense บวก 20% นะครับก็ตัวมันเองก็สามารถที่จะ support ได้อันนี้ถือว่า ผมให้โอเคนะถึงจะไม่ได้ sup เยอะแต่ก็ sup ได้มัน sup 2 cat ไงแต่หลักๆคงเป็น cat G Hero มากกว่าเพราะว่า cat ศึกชิงเจ้าไอ้ cat World Tournament เนี่ย ไม่มีใครได้เล่นทีมนี้อยู่แล้ว นะ cat World Tournament นี่คือเป็น cat ที่แบบว่า ยังไม่เก่งอ่ะมันไม่เก่งอ่ะนะฮะ ความสามารถต่อไปเนี่ยตัวนี้จะทำการโจมตีเบิ้ลธรรมดาเพิ่มซึ่งมีโอกาส medium chance ในการติดเป็นท่าไม้ตายนะครับผมนะเมื่อมันทำการเก็บลูกแก้วไปแล้ว5ลูกหรือมากกว่า เก็บ5ลูกหรือมากกว่าปุ๊บโจมตีเบิ้ลแน่ๆ1ครั้งซึ่งมีโอกาสเป็นไม้ตายที่ medium chance หรือว่า 30% นั่นเองนะครับนะก็คือพยายามเก็บไว้ให้ได้5ลูกจะดีมากๆเลยนะครับ5ลูกหรือว่า5ลูกขึ้นไปจะได้ความสามารถในการติดเบิ้ลเพิ่มนะครับแล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับตรงนี้ยังสามารถเบิ้ลได้อีก1ทีนะ ยังมีความสามารถในการเบิ้ลแบบเดิมเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นเงื่อนไขที่ว่าต้องเจอตัวละครใน cat ของโกคูแฟมหรือว่าเบกต้าแฟมของฝ่ายตรงข้ามก่อนนะครับคือจะเจอทั้งโกแฟมหรือเบแฟมอันไหนก็ได้นะครับเจอแค่โกแฟมอย่างเดียวก็นับหรือว่าเจอแค่เบแฟมอย่างเดียวก็นับเหมือนกันนะครับพอเจอตัวละครพวกนี้เนี่ยทั้งโกแฟมทั้งเบแฟมเนี่ยคุณสามารถที่จะทำการโจมตีเบิ้ลได้เลย1ครั้งซึ่งมีโอกาสเป็นไม้ตายแบบ medium chance เหมือนกับ passive อันบนอันที่แล้วเลยนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้มันมีโอกาสในการตีเบิ้ล จาก passive อะได้ถึง2รอบด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยตัวละครตัวนี้คือมันสามารถที่จะทำการโจมตีไม้ตายได้ถึง4ครั้งในเวลาเดียวกันเลยถ้าเกิดว่าคุณโชคดีติด passive ในการเบิ้ลทั้งหมดนี้นะครับจากการโจมตี1ครั้งปกติจากการติดเบิ้ลเวลาเก็บลูกแก้ว5ลูกหรือมากกว่าเป็น2จากการเจอตัวละครใน cat โกแฟมหรือเบแฟมเป็น3แล้วก็จากการติดเบิ้ลจากกระดานเป็น4นะครับถ้ามันติดนะก็ตีได้เบิ้ลได้บ่อยดีเหมือนกันตรงนี้นะครับผมดังนั้นเนี่ยเรื่องของการอัพเส้นทางอัพกระดานนะครับเราควรเน้นไปทาง critical เลยเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันขาด critical อย่างเดียว มันขาด critical damage ให้กับตัวละครตัวนี้ ถ้าเราไม่เติม critical ให้มันน่ะมันจะมี damage ที่โจมตีไม่เข้าอะนะ คือเบิ้ลน่ะมันมีให้อยู่แล้ว จริงที่ว่ายิ่งตีเบิ้ลบ่อยยิ่งโจมตีเยอะ defense ยิ่งเพิ่มแต่ว่า คือแค่เบิ้ลจาก passive ผมว่ามันก็เยอะนะจากการเก็บลูกแก้ว5ลูกเจอเบแฟมโกแฟมก็ ผ่านไปสัก turn 2-3 turn ก็น่าจะได้ build passive defense เต็มที่แล้วล่ะผมว่าผมเลยไปอัพ critical ดีกว่าคือถ้าใครดูคลิปผมบ่อยๆหรือว่าเล่นเล่นแบบเล่นจริงดีๆอ่ะเล่นจริงหลายๆครั้งอ่ะจะรู้ว่า critical อ่ะมันสำคัญนะครับผมไม่ใช่ว่าเบิ้ลไม่สำคัญนะแต่คือเบิ้ลอ่ะตัวเนี้ยมีมาให้อยู่แล้วก็เลยไปอัพ critical ดีกว่านะครับผม ส่วนเรื่องของลิงก์ผมไม่ได้อัพนะประมาณนี้เลยครับเพิ่งปั้นเสร็จนะฮะลิงก์เวล3ลิงก์เดียวคือลิงก์ของ Lr <laughs> นะฮะนะทีมที่มีให้อยู่นะครับ category ก็มีอยู่ประมาณ6 cat ก็ทีมไม่ได้มีให้อยู่เยอะนะผมว่าตัวเนี้ยมันจะออกเป็นตัวละครแนวสะสมมากกว่าจริงๆเพราะว่าอะไรเดี๋ยวผมค่อยไปพูดอีกทีนึงในคลิปแล้วกันไอ้พวกความน่าสะสมของตัวละครตัวนี้หรือว่าอะไรอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะแต่ว่า cat อะไม่ได้เยอะมากแล้วก็คงคิดว่าเล่นจริงเนี่ย ไม่รู้ว่าเล่นจริงมันจะเก่งขนาดไหนแต่คือพวกทีม GD Hero หรือว่าไฮบริดไซย่าเนี่ย มันมีตัวละครที่แบบมันเป็นตัวหลักของทีมอยู่แล้วหลายตัวเลยดังนั้นเนี่ยถ้าจะเอาไปเล่นเป็นทีมหลักเป็นตัวละครหลักในทีมก็อาจจะไม่ใช่ ตัวละครหลักของทีมนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่ว่าเล่นเกมนี้มาบ่อยครั้งแล้วอ่ะคือเล่นมานานแล้วนะแบบ end game แล้วผ่านทุกความยากทุกอีเวนต์แล้ว นะฮะก็ถือว่า ตัวนี้คงอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ใช้งานเยอะขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นคนที่ว่าเพิ่งเริ่มเล่นเพิ่งฟาร์มตัวละครตัวฟรีเพิ่งเริ่มต้นอะไรเงี้ยผมว่านี่คือจะเป็นตัวละครที่ว่าเอามาช่วยในการเล่นแบบในช่วงแรกๆได้เลยก็ว่าได้นะครับช่วงแรกถึงช่วงกลางนะครับผม งั้นเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่านะครับว่าโกคูเบต้าจูเนียร์เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผม โอเคนะเรามาในทีมของ GT Hero นะครับเพราะว่าอย่างน้อยถ้าเล่นในทีมนี้เนี่ยไอ้เจ้าตัวของ Lr โกคูเบต้าจูเนียร์เนี่ยจะได้ support ให้กับทีมได้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับตัวมันเองเนี่ยมีความสามารถในการ sup ด้วย นะถึงแม้จะเป็น support ที่แบบว่า sup 20% น่ะแต่มันก็ถือว่าเป็น support นะอย่ามองข้ามนะตัวเลขแบบน้อยนิดขนาดเนี้ยมันก็เป็นการ support อยู่ดีแหละนะฮะผมว่าก็โอเคอยู่นะครับ นะเรื่องของการ support ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของการทำ damage กับ defense มันก็อีกเรื่องหนึ่งดังนั้นเดี๋ยวมาลองดูเรื่องของพลังป้องกันกับพลังโจมตีดูดีกว่าว่า ไอ้เจ้าโกคูเบต้าจูเนียร์เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผมนะเดี๋ยวรอวน turn แล้วกันต้องบอกว่าไอ้ตัว Lr โกคูเบต้าจูเนียร์เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ว่า ไม่ได้เปิดมาแล้วเก่งของมันไปเลยนะ อย่างที่ว่าคือยิ่งตีอ่ะ defense ยิ่งเพิ่มดังนั้นเนี่ยมันจำเป็นนะครับต้อง build defense มันก่อน นะซึ่งการ build defense ของมันอย่างที่ได้แปล skill ไปที่ว่าต้องโจมตีให้ได้บ่อยๆก่อนนะครับตีมัน7รอบก็ถือว่าไม่ได้ตีนานมากไม่ได้ใช้เวลานานมากนะ7รอบถ้าเราไว้ทำ passive ในการเก็บบอล5ลูกหรือว่าเจอโกแฟมหรือเบแฟมเนี่ยอย่างน้อยขั้นต่ำอ่ะ มันได้ตีไปแล้ว3ครั้งไม่นับจากกระดานนะครับผมดังนั้นเนี่ยขอแค่วน turn มาสัก3 turn 2 turn ก็ครบ passive แล้วในการ build defense 70% ของมัน นะครับผมนะอย่างเช่นแบบนี้ครับเปิดมา defense 150,000นะ ดูดีนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปผมแบบว่าผมไม่ได้อัพลิงก์อ่ะลิงก์เวล1ถ้าอัพลิงก์เนี่ยคือจะมี defense ขึ้นมาด้วยแล้วก็ damage ขึ้นมาด้วยนะเดี๋ยวผมแปะรูปแล้วกันว่ารูปในการอัพลิงก์10แบบมันได้เปอร์เซ็นต์อะไรบ้างนะครับผม เราจะไปเล่นช่องกลางแล้วกันช่องกลางได้ลิงก์ Lr ด้วยโอ้ได้ลิงก์คิด้วยว่ะนะมา ผมต้องพยายามเก็บลูกแก้วให้ได้5ลูกนะเพื่อทำการเก็บ passive ของมัน passive ในการตีเบิ้ลนะฮะอันนี้ก็5ลูกชัวร์เนี่ย เก็บตรงนี้ดีกว่านะได้ลูกแก้วลุงด้วยนะครับเก็บลูกแก้วลุงคือได้คิบวก3ด้วยนะครับคือเวลาเก็บบอลลุงนี่คือได้แม้ตายง่ายมากๆเลยนะนี่ คิเต็มหลอด24คิ defense 150,000ตั้งต้นนะฮะ ยิ่งตี defense ยิ่งเพิ่ม แล้วก็ในระหว่างเดียวกันตรงนี้คือมันสามารถ stack damage ได้นะจากการโจมตีไม้ตาย stack แค่ damage นะครับ defense ไม่ stack นะ defense จะได้จาก passive เท่านั้นนะครับ มา damage แบบเปิดมาเท่าไหร่ 3.4 ล้านนะฮะ ก็ถือว่าไม่ได้ร้ายแรงไม่ได้ดุดันอะไรขนาดนั้นแต่ก็อย่าให้จำไว้ว่านี่คือเป็น damage แบบเปิดมาของเขาอะ คือแบบมัน stack ได้อะแล้วบวกกับว่าตัวมันน่ะติดเบิ้ลเก่งใช่ไหมล่ะ ไม้ตายสวยเนี่ย <laughs> ขอพักก่อนแล้วกันขอพักมาดูขอมาชมไม้ตาย ผมชอบไม้ตายมากเลยจริง สวยอ่ะ <laughs> โคตรสวยเลย และประเด็นคือเราไม่มีทางได้เห็นโอ้โหดูมันเบิ้ลดิเห็นไหม เบิ้ลโคตรสะใจฮะ damage ถ้ามาเท่าไหร่ 37,000ว้าว เฮ้ยเอาได้เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> เอาเรื่องอยู่นะ ไม้ตายสวยนะคือต้องผมขอบอกกันเลยว่าการที่เราได้เห็นโกคูเบต้าจูเนียร์มาร่วมกันต่อสู้เนี่ยเราไม่มีทางได้เห็นอยู่แล้วครับในดราก้อนบอล GT เราเห็นแต่ว่ามันต่อสู้กันเองอ่ะ แต่การที่มันมาร่วมกันต่อสู้อ่ะไม่ค่อยได้เห็นไม่เห็นด้วยซ้ำ และคือถ้าเราได้เห็นแบบนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะประทับใจดีนะ อีกอย่างคือแอนิเมชันไม้ตายภาพมันดูสวยงามมาก และมีการปล่อยพลังขึ้นเต่ากับกาลิกกันพร้อมกันด้วยอ่ะเป็นการย้อนรอยเบต้ากับโกคูนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นตำนานบทใหม่ของ new gen โกคูและเบต้านะฮะมันก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะพลังเหมือนกันเด๊ะๆแม่งคือก๊อปกันมาเลยอ่ะ <laughs> ซึ่งเราพอแค่เรื่องของการชมแอนิเมชันกันแล้วกันเรามาพูดถึงเรื่องความเก่งของมันจริงๆเมื่อกี้ที่มันทำได้อ่ะ damage เปิดมา3ล้านติดเบิร์ดแม้ตายอยู่ที่2ล้านนะครับคือให้จำไว้ว่ายิ่งตีบ่อยอ่ะ damage มันยิ่งเพิ่มจากการ stack ATK ของมันนะอย่าลืมด้วยนะ ดังนั้นในเกมท้ายๆหรือว่าเกมให้มันแบบเล่นมานานๆเข้าอ่ะ damage อ่ะมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดไปเลยนะครับผม ดังนั้นแค่เปิดมาทำหลัก3ล้านอ่ะเหมือนจะเบาอ่ะแต่ว่า ไปนานๆเข้ามันแรงขึ้นเยอะไปเรื่อยๆเลยนะมันติดเบิ้ลเก่งอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับ ผมไม่ได้อัพลิงก์10ด้วยแหละประเด็นน่ะ ได้ขนาดนี้ผมว่าโอเคนะ ไม่ได้กากนะฮะเพราะว่า มารวม damage กันแล้วจากการโจมตีเบิ้ลแต่ละครั้งของมันเนี่ยไม้ตายของมันทีละ2 ล้าน ไม้ตายใหญ่ก็3 ล้านก็ตีมัน5 ล้านกว่า6 ล้านกว่าแล้วนะเอาทำเป็นเล่นไปนะ <laughs> ทำเป็นเล่นไปนะ ไม่ได้อ่อนกว่าที่ผมคิดนะเนี่ยนะฮะ defense ตอนนี้ดีดไป200,000แล้วนะครับเรายืนคู่กับ support ของโกเทนกับโกฮังนะครับผม จริงที่ว่าอาจจะมี support มาคอยช่วยให้ก็จริงนะแต่ว่ามันก็โอเคจริงๆนะ พลังป้องกันกับพลังโจมตีมันเทาออกมาก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ โอเคมาครับ damage เท่าไหร่3.5 ล้านนะครับเด็กมาหลัก3.5 ล้านแล้วนะครับผม นี่กาลิกกันไม่ใช่กาลิกกันนี่หว่าเป็น Big Bang Attack Big Bang Attack กับคาเมฮาเมฮา นี่เตะนี่ต่อยแล้วก็เตะพร้อมกันแล้วก็พุ่ง พุ่งชนพุ่งเหลา ติด critical <laughs> ตาย จริงๆนะคุณควรอัพ critical นำอย่าไปอัพเบิ้ลนำเด็ดขาด จริง ตัวแม่งเบิ้ลเก่งมากๆอยู่แล้วผมเห็นเลยครับอย่างนี้เห็นในคลิปมันเบิ้ลเก่ง คือถ้ามันได้มี critical มาให้อ่ะเป็นตัวละคร damage ได้เลยนะทำ damage ได้เลยอ่ะ ตีรอบแรก3 ล้านติดเบิ้ล2 ล้านเบิ้ลได้2ทีเบิ้ลธรรมดาก็ประมาณหลัก800,000ล้านหนึ่งอะไรเงี้ยมัน critical มันก็มี damage อ่ะพอเข้าได้แรงๆเหมือนกันอ่ะ ไม่ได้อ่อนนะ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้น้อยนะเอาเข้าจริงไม่ได้น้อยนะเนี่ยซึ่งผมก็คิดว่าในตอนนี้คือเราทำการ build passive defense เต็มที่แล้วนะครับคือตีประมาณกี่รอบอะเมื่อกี้ คือแค่2 turn น่าจะครบ passive แล้วล่ะ ตีแค่2 turn ครับเพราะว่า turn แรกมันตีไป4รอบ4รอบแล้วก็ turn เมื่อกี้ประมาณ3รอบได้ผมจำได้ก็ครบ7รอบพอดีเลย นะครบพอดีเป๊ะภายในแค่2 turn นะครับ ก็ถือว่า คือมันจะเร็วไม่เร็วอ่ะขึ้นอยู่กับว่าคุณติดเบิ้ลบ่อยหรือเปล่าคุณมีดวงพอไหมเพราะบางการเล่นบางทีก็อาจจะแบบ ครบ passive ภายในช่วง2 turn หรือ3 turn หรือว่า4 turn อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าดวงคุณไม่ดีกับการติดเบิ้ลนะครับผม มันไม่ได้ชัวร์ว่ามันจะสามารถ build passive ได้เต็มที่ภายใน2 turn แบบ 100% ไม่ใช่อ่ะนะครับผม นะ ตัวมันเองก็แบบว่าไม่ได้เปิดมาแล้วเก่งอยู่แล้วด้วยครับต้องทำการรอสักระยะหนึ่งก่อนเล่นสักระยะหนึ่งก่อนค่อยแบบเต็มที่ของมันนะครับโอเค ต้องแบบนี้ดิ ช่องกลางได้ลิงก์ดีกว่าควรลิงก์ช่องกลางจริงนะมาเราเก็บบอลได้5ลูกนะครับอย่างที่ว่าครับคือพยายามเก็บบอลให้ได้5ลูกตลอดเวลาครับจะได้การโจมตีเบิ้ลเพิ่ม นี่ครับ defense ดีดเป็นหลัก 260,000 แล้วมี support defense 40% 1 ตัวนะครับ ใช้ได้ แล้วก็อย่าลืมด้วยนะในระหว่างเดียวกันน่ะคือตัวมันเองเนี่ย support ให้ทีมได้ ทีมจะได้ ATK Defense เพิ่มอีก 20% แล้วก็คิบวก1นะครับ ทีมจะแข็งแกร่งขึ้นมาเล็กน้อยนิดหนึ่งด้วยนะฮะ นะนอกจากประโยชน์ส่วนตัวของมันเนี่ยยังมี damage ในการทำหลัก 4 ล้านได้แล้วตอนนี้ 4 ล้าน 3 ล้านได้ติดเบิ้ลเก่ง ยังสามารถ support เพื่อนได้ด้วยนะครับ ดีนะ ผมให้ว่าดีเลยจริง เพราะว่าภาพรวมมันดีอ่ะ มันไม่ได้เล่นยาก คุณแค่เข้าใจเงื่อนไขนิดเดียวก็ได้แล้ว แค่ติดเบิ้ลให้ได้ ตีมันแค่ติดเบิ้ลให้ได้ เก็บลูกแก้วให้ได้5ลูก แล้วก็เจอพวกโกแฟมเบแฟมก็จะเก่งแบบเต็มที่แล้วนะครับ อย่างน้อยขั้นต่ำอ่ะ คุณต้องพยายามเก็บบอลให้ได้5ลูก จะได้แบบเต็มที่ของมันนะครับผม คือถ้ามัน critical อ่ะ มันแรงเลยนะ มันแบบมันค่อยๆตี ค่อยๆแรงไปเลยอ่ะ ยิ่งผ่านไปนาน ยิ่งโจมตีบ่อยยิ่งแรงนะ ยิ่งตีบ่อยยิ่งแรง stack ATK ได้ แล้วมันก็เบิ้ลเก่งด้วยอีกทีนึงอ่ะ <laughs> มันจะไม่ดีได้ยังไง ผมว่าดีนะ ดีมากเลยนะ ถ้าเราเล่นถูกจังหวะเจอโกแฟมเบแฟมอ่ะดี แต่ไม่รู้ว่าถ้ามันไม่เจอโกแฟมเบแฟมเนี่ย มันก็คงจะเก่งช้าลงแหละครับ นะ ถ้าให้ดีคือพยายามไปเจอพวกเบต้ากับโกคูแฟมดีกว่า จะได้แบบรีพลังเต็มที่เลยครับ จะได้แบบว่าโชว์พลังเต็มที่แบบนี้เลยอะนะ ดีมากจริง บอกเลยว่าดีมากจริงฮะ ทำเป็นเล่นนะ ไม่ใช่เล่นๆนะ defense เท่าไหร่แล้วแบบว่าไม่ได้มี support defense นะตรงนี้ อันนี้แบบไม่ได้มี support defense ลิงเวล1นะครับ build passive เต็มที่ defense อยู่ที่หลัก 202,000 ดูดีนะครับผม ลิงเวล1นะฮะ ลิงเริ่มต้นเลย no support defense ตั้งต้น 202,000นะฮะ โอเคอยู่นะ และตอนนี้คือ damage ธรรมดาของเราเนี่ย อยู่ที่หลัก 2 ล้านแล้วนะครับผม ถ้ากับว่าถึงแม้จะเป็นการติดเบิ้ลธรรมดา มันก็ตี damage หลัก 2 ล้านแล้วอะ <laughs> คือตีแบบตีเท่าการติดเป็นไม้ตายในช่วงเริ่มต้นของเธอเลยอะตอนเนี้ยนะ อย่างที่บอกครับยิ่งเวลาผ่านไปนานยิ่งโจมตีบ่อยอะมันได้ stack ATK เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ damage ก็ยิ่งแรงเรื่อยๆ6ล้าน1จังหวะนี้ มี active จากปังพึ่งไง ไป Big Bang and พลังขึ้นเต่า เบิ้ลเพิ่มธรรมดา2ล้าน3ครับผม เบิ้ลธรรมดา2ล้านครับผม เบิ้ลไม้ตายเพิ่มเป็น3ล้าน7เอาดิ เบิ้ลเก่งปะล่ะ เบิ้ลไม่เก่งให้พูดใหม่เลย <laughs> เก่งมากชนพุ่งชน เพิ่มไหม เพิ่มตาย ลิงยักษ์กูตาย ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ลิงยักษ์กูตายครับ โคตรเจ๋ง พุ่งชน พุ่งหราว ชอบอ่ะ กูชอบอ่ะ <laughs> ผมชอบตัวนี้แล้วอ่ะ ผมเริ่มชอบมันแล้วอ่ะ อันนี้คือเป็นการใช้งานจริงนะ ผมไม่ได้ไปดูคลิปอะไรลึกขนาดนั้น คือผมเล่นจริงแล้วผมชอบจริงเลยอ่ะ ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรนะ ชอบนะ เสียไปหน่อยที่ว่ามันต้องใช้เวลาในการบิวนะครับไม่ใช่ว่าเปิดมาเก่งเลยอะไรเลยนะฮะ แต่โดยรวมก็ถือว่าดีอะมัน คือแค่มัน support เพื่อนได้แล้ว ความสามารถศักยภาพมันได้ขนาดเนี้ยผมก็โคตรชอบแล้วอะจริง ตัวมันโคตรจะเหมาะกับพวกด่านเกมยาวจริงนะฮะโกคู4ไม้ตายใส่โกฮังกับโกเทนของเราตายไหมเนี่ยอย่าตายนะ รอดตาย <laughs> เกือบตายแล้วโอเค มาครับ <laughs> โอ้เมื่อกี้หวาดเสียวเหมือนกันนั่นทำเป็นเล่นไหมฮะ มา อันนี้เข้าสู่ turn ที่11แล้วนะครับ turn ที่11ของเรา มาดูซิว่า damage จะไปเท่าไหร่แล้วนะครับ turn 11ก็จริงแต่ว่าไม่ได้มี support ATK มาให้อาจจะ damage ต่ำกว่าเมื่อกี้แหละ เพราะเมื่อกี้มันก็แรงจริงครับ6.5 ล้าน damage ไม้ตายใหญ่ และมันบวกกับการติดเบิ้ลจากหลายๆอย่างด้วยกันจากไม้ตายจากเบิ้ลธรรมดาเบิ้ลธรรมดาก็2 ล้านแล้วอะ เบิ้ลไม้ตาย3.7 ล้าน เก่งนะ เก่งนะเว้ย นะเกมยาวเก่งเลยนะครับผม พวกด่าน Fighting Legend Beta Legend น่ะเฉิดฉายเลย จริง <laughs> ก็ดูมันดิ นี่เลี้ยงเวล1นะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งฮะ damage ตอนนี้4.4 ล้านอันนี้ไม่มี support ก็คือจะ damage ตกต่ำมาเยอะเลยจริงๆเมื่อกี้ผมใช้นั้นด้วยไงผมใช้ active ปังพึ่งเลยมันเลยแรงขึ้นไปเยอะเลย เมื่อธรรมดาเพิ่มอะเริ่มไม่ติดไม้ตายแล้ว <laughs> เริ่มหมดโปรโมชั่นแล้วครับ อวยบ่อยเกินไปฮะ พลังหมดแล้ว <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกคือมันคือดวงในการติดเบิ้ลเว้ยมันคือดวง นะเป็นแค่โอกาสในการติด ที่ผ่านมาผมติดไม้เดียบแชนบ่อยไงก็เลยจะดูดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นะเพราะว่า โอกาสคือโอกาสครับบางทีก็ติดบ้างไม่ติดบ้างปกตินะถ้าเราสามารถแยกแยะออกได้อะมันคือเรื่องปกตินะ จริง อย่าไปจมปักกับเรื่องโอกาสผมเห็นหลายคนและ UI ไม่หลบ UI หลบ UI ไม่หลบเนี่ยคือมันเป็นโอกาสครับ นะเป็นโอกาสนะผมอย่าไปจมปักกับมันมาก ผมก็เจอบ่อยเพราะแบบโอกาสในการติดสูงแต่ไม่ติดอย่างเงี้ย ผมก็เข้าใจเป็นคือโอกาสไง แต่ก็บางทีก็น่าหมั่นไส้จริงแต่ก็ต้องเข้าใจครับมันก็คือไม่ติดก็คือไม่ติดอะไรอย่างนั้น นะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องขอตัวจบคลิปประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Lr Goku Vegeta Junior นะครับผมอย่างที่เห็นนะครับ ความสามารถของมัน ค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลยนะครับผม Defense 202,000แบบ Level 1อ่ะ มี Support Defending ประมาณหลัก 260,000 ได้เลยนะครับ Damage มี Support ก็ประมาณหลัก4ล้านกว่า5ล้านอะไรอย่างนั้นนะครับผมนะ ใช้ได้นะครับเพราะมันติดเบิ้ลเก่งอ่ะ ถ้ามันไม่ได้มีเบิ้ลมาให้มันจะไม่เก่งเท่านี้หรอกแต่คือประเด็นอ่ะมันมีเบิ้ลมาให้แล้วมันมีเบิ้ลมาให้แบบจุใจด้วย นั่นแหละนะผมก็ถือว่าโคตรดีของตัวละครโตฟรีเลยครับผมให้คะแนนสำหรับความเห็นของผมเนี่ยเอามาสัก8คะแนนนะผมให้8คะแนน 8 คะแนนแหละผมใช่8คะแนน <laughs> จะคิดอยู่ว่าจะให้ 7.5 คะแนนดีไหมให้8คะแนนแล้วกันนะผมอาจจะอวยด้วยส่วนหนึ่ง แต่มันก็ เอาใหม่อะ 7.5 คะแนนดีกว่าไม่ถึง8ผมให้ไม่ถึง8เพราะว่า มีเงื่อนไขในการต้องเก็บบอลต้องเจอโกแฟมเบแฟมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องใช้เวลาในการเก่งด้วยมันเลยไม่ได้แบบหวือหวาขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเราได้เล่นจริงๆทำความสามารถเต็มแบบจริงๆก็ เก่งเลยนะครับผมนะประมาณนั้นนะครับผมนะโอเคถ้าเกิดว่าใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ครับ Lr โกคูเบกาต้าจูเนียร์ตำนานบทใหม่ของโกคูและเบกาต้าก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมนะ New Gen of Goku and Vegeta นะฮะงั้นคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย